โอ้ไฟลุกน่ากลัวมากคุณผู้ชมเห็นไหม ไฟลุกน่ากลัวมากฉันต้องไปปิดแอร์แล้วมั้งเดี๋ยวไฟไหม้เนี่ย โอ้ยน่ากลัวเลยคุณผู้ชมดูเด็เพราะแอร์แอร์มันพัดมาลมมันพัดมาไงเดี๋ยวไฟไหม้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดแอร์ก่อนปิดแอร์ก่อนน่ากลัวมาก ลมมันพัดไง นี่เห็นไหมคุณผู้ชมดูเด็น่ากลัวไหมราดหน้าราดหน้าทะเล มากินกันเลยจ้ามากินกันเลยจ้าร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองนะจ๊ะ มากินมากินมากินแต่มากินอาทิตย์หน้าเพราะว่าตอนนี้นั่งกินไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ตากล้องกลับบ้านแล้ว เนี่ยตากล้องทำขึ้นมาฉันบอกเออกลับไปเลยไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องห่วงแม่เพราะว่าไอ้ไอ้บ้านมันน่ะมันคำคาอยู่ไงแล้วเดี๋ยวเขาล็อกดาวน์อะไรมันจะลำบากไง ให้มันกลับเลย อ่ะมากินมากินเลยจ้ามากินเลยจ้าร้านแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองศูนย์การค้าเอ่อเป็นตึกแถวหนึ่งคูหาจ้าขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จ้าเที่ยงถึงหกโมงเย็นเที่ยงถึงหกโมงเย็นแต่วันนี้เดี๋ยวจะปิดแล้วนะจ๊ะ มากินได้เลยมากินได้เลยโทรศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองค่ะ ไลน์มาก็ได้นะจ๊ะสั่งไปกินที่บ้านแต่วันนี้ยังยังไม่ทำนะจ๊ะ เดี๋ยวพ้นล็อกดาวน์ก่อนจ้า ไลน์ แอดลีน่า ดอท แก๊ง แอดลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มีแอดนะจ๊ะ L E E N A ดอท G A N G จ้ะ แอดลีน่า ดอท แก๊ง จ้า ก็นี่ไงไฟมันลุกกูกลัวเนี่ยกูปิดแอร์ทั้งสองเครื่องเลยกลัวไฟมันไหม้บ้านไง ก็กลัวเนี่ยแม่ปิดแอร์หมดแล้ว ถ้าปิดแอร์มันจะไม่มีลมพัดไปไงกลัวไง นี่เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมคะเห็นไหมคะ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองจ้า ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์จ้าเที่ยงถึงหกโมงเย็นเที่ยงถึงหกโมงเย็นจ้าราดหน้าทะเลราดหน้าทะเล ราดหน้ากุ้ง มันมีไม้รองอยู่ ถ้าไม่มีไม้อะน่ากลัวแต่นี่มันมีไม้รองอยู่ไง อันนี้เป็นไม้ที่เขาขายมาพร้อมกับจานกระทะร้อนไงแต่ว่าตากล้องเขาเขาชอบใช้กระทะทองคำนี่ อืม มาจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านมากินเลยร้านแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองจ้า เดี๋ยวฉันก็จะใส่พริกแล้ว อ่ะ หันมาดูฝั่งนี้บ้าง อ่ะเดี๋ยวจะใส่พริกเลยนะจ๊ะ ราดหน้ากระทะทองแดงจ้ะ กลัวมากกลัวไฟมันแบบ พุ่งมาใส่เสื้อผ้าฉันไงแล้วไฟไหม้ไง อ่ะอุ้ย นี่จ้ะใส่พริกนี้ลงไปหมดเลยจ้า อืม นี่จ้าใส่น้ำส้มลงไปหมดเลยจ้า จะเปรี้ยวไปหรือเปล่าเนี่ยกลัวเปรี้ยวไปไหมเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวไฟไหม้มือกลัวมาก นี่จ้า ใส่น้ำตาลลงไป กลัวมาก ไฟมันยังลุกอยู่ไงอ่าให้คุณผู้ชมดูจ้า เดี๋ยวจะคนแล้วจ้า กลัวไฟมันมาลวกมือจ้ะ มันใส่เส้นใหญ่มาเลยนะ ใส่พริกไง นี่เส้นใหญ่เส้นใหญ่เห็นเส้นใหญ่ไหม มันเสือกเอาเส้นใหญ่ใส่มาในนี้เลยเดี๋ยวมันเละไง เพราะว่าเส้นใหญ่ทอดเนี่ยมันต้องแยก แยกใส่ถุงมาต่างหาก มันเสือกเอามาใส่ลงในนี้เลยไง เดี๋ยวฉันตักเส้นขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเส้นมันจะเละหมดแตกไม่ได้พอดี เดี๋ยว ฉันน่ะไม่กล้าไว้มือถือใกล้กลัวเดี๋ยวไฟมันลุกใส่ไงเดี๋ยวฉันตักเส้นขึ้นมาก่อนคุณผู้ชม เดี๋ยวเส้นมันเละแดกไม่ได้กันพอดี อืม หกหมดแล้ว อ่ะมาจ้ามาจ้า กินกินเส้นก่อน เดี๋ยวเส้นแม่งเละกินไม่ได้พอดี ยิ่งมันเป็นเส้นใหญ่ด้วยไงมันเละไม่ได้ไง อืม รีบเอาเส้นขึ้นมาก่อน ไม่งั้นเส้นมันเละมันจะกินไม่ได้คุณผู้ชม อืมอร่อย อร่อยอร่อยอร่อยราดหน้าอร่อยมาก อืม ตากล้องเขาตั้งใจทำงาน แม่อยากกินอะไรแม่ก็ส่งไลน์ไปบอกเขาแล้วแม่ก็ไปหา หารูปใน YouTube ใน Google อย่างเงี้ยแล้วก็ส่งไปให้มันดูอ่ะ อร่อยมาก เส้นใหญ่มันเหนียวมาก แล้วก็ไม่ใส่ซีอิ๊วเยอะเกินไปแม่ไม่ชอบกินซีอิ๊ว อืม ฮัลโหล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มีตัว ซี บี ดี oil ไหมคะ
มาที่คลินิกเลยค่ะมาที่คลินิกเปิดถึงสี่โมงเย็นค่ะ
แต่พอดีว่าอยากสอบถามราคาประมาณเท่าไหร่อะ
สามร้อยค่ะ
สามร้อยกี่ขีด
ห้า มิลลิลิตร ค่ะ ห้า มิลลิลิตร
โอเคค่ะ
อืมอร่อยมาก มันใส่เห็ดด้วย อืม ใส่บรอกโคลีด้วย อร่อยมาก โอ้อร่อย โทรมาอีกว่ะ ฮัลโหล Yes open อืม อร่อยมาก โอ้ย ก็เป็นของเขา อร่อยมาก อืมเดี๋ยวมันเส้นมันน้อยไป ขนาดกินน้ำพริกไปตั้งเยอะเลยนะ ปิดมือถืออีก ปิดมือถือขนตากู ขนตากูถูกไฟไหม้หรือไงวะ เหมือนกับขนตาหลุด อุ้ย <coughs> เหมือนกับขนตาหลุด โทรไปไม่รับโทรศัพท์แต่ก็ปิดมือถือ จะให้บอกว่าเอาเส้นใหญ่ขึ้นมาอีกเส้นใหญ่มันน้อยไป ขนาดกินน้ำพริกของพี่ณวัฒน์จนอิ่มแล้วนะยังมากินนี่ยังอร่อย บรอกโคลี อร่อย แซ่บมาก อร่อยอร่อย อืม อืม ไข่กุ้ง โอ้ยอร่อยมาก แต่กล้องทำอร่อยมาก อร่อยมากๆเลยอ่ะ โอ้ย อืม อร่อย กุ้งสดมาก